ในระบบ Enterprise Manager เมนู ซี คิว Setup ที่หน้าต่างกำหนดรหัสประเภทสมุดเงินฝาก การบันทึกข้อมูลในหน้าต่างกำหนดรหัสประเภทสมุดเงินฝากนั้น เพื่อการกำหนดประเภทสมุดเงินฝากของบริษัท และเพื่อนำไปใช้ในการกำหนดรหัสสมุดเงินฝากของบริษัท เช่น เงินฝากประจำ เงินฝากออมทรัพย์ หรือเงินฝากกระแสรายวันค่ะ สำหรับวิธีการกำหนดนั้นนะคะ มีขั้นตอนดังต่อไปนี้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ การกำหนดรหัสประเภทสมุดเงินฝาก ก็จะมีรหัสประเภทสมุดเงินฝาก ก็ระบุได้เลยว่าจะใช้รหัสอะไรนะคะ จากนั้นชื่อประเภทสมุดเงินฝาก ก็จะมีทำการระบุลงไปได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเงินฝากออมทรัพย์ เงินฝากประจำ หรือเงินฝากกระแสรายวันค่ะ จากนั้นชื่อประเภทสมุดเงินฝากภาษาอังกฤษ ก็ทำการระบุลงไปได้เลยนะคะ หรือหากต้องการระบุหมายเหตุ ก็ทำการคีย์ข้อมูลลงไปได้เลยค่ะ และนี่คือตัวอย่างนะคะ การกำหนดรหัสประเภทสมุดเงินฝากในระบบ ซี คิว Setup หน้าต่างกำหนดรหัสประเภทสมุดเงินฝากค่ะ